คนคนที่เคยเห็นนะคะบอสเขาก็เข้ามาทักว่า
ครับ อืม
ไปไปใช้ครีมอะไรไปทำอะไรมาทำไมทุกวันนี้หน้าหน้าดูดีขึ้นหน้าดูมีออร่าขึ้นหน้าใสมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่หน้าใสมาก อืม
จาก ก็เลยแนะนำตัวนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเพื่อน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 ๆว่าหน้าหน้าพี่สาใสไหมครับแล้วในขนาดกล้องสดนะ <laughs> ใสมากๆอ่ะทุกคนอ่ะเพื่อนเพื่อนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแต่เพื่อนเพื่อนพิมพ์มาโอ้ยใสหน้าหน้าใสมากหน้าใสมาก
คือ
เพื่อนพิมพ์ใสมากเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือคือคือตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นตรงที่แบบว่าเราไม่คิดว่าเราไม่คิดว่าเราจะมาซื้อของที่กินตอบโจทย์กับเราแล้วมันทำให้เรามีรายได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะบอสคือตื่นเต้นมาก
ใช่ใช่คือสวยด้วย สวยด้วยดูดีด้วยแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยมีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยไหมสา
ๆได้ตังค์ด้วย ใช่ คือแบบจะกรี๊ดอยู่ที่วินแบบแบบแบบจะกระโดดกระโดดที่วินเลยให้ให้เขาอัดคลิปแล้วคือกระโดดเลย
เออ วันนี้ราย ได้รายได้เท่าไหร่นะวันนี้รายได้พันสองตอนที่เราเป็นวินอ่ะหักค่าน้ำมันน้ำมันแล้วกำไรเหลือประมาณวันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าขับวินจริงๆใช่ไหมถ้าหากค่าน้ำมันหากค่าซื้อกินแล้วอ่ะตกลงสรุปแล้วบางวันก็ไม่เหลือบางวันก็เหลืออยู่สองร้อย
เหรอ
จริงๆค่ะเพราะว่าต่อให้เราขับได้
แดดฟรีตากแดดฟรีเลยนะ
ต่อให้เราขับได้วัน